สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ นึกถึงที่ดินบ้านสวนสวนทุเรียนรีสอร์ทราคาถูกใจ นึกถึงเราที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนอีกแปลงหนึ่งที่ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้นเสมอกันเลยนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟเดินไว้ครบเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้นนะครับ อายุ ห้า ปี ปีหน้าก็จะให้ผลผลิตทุกต้นเต็มสวนเลยนะครับ เก็บผลผลิตขายต่อได้เลย การบริหารจัดการสวนได้ดีมากๆนะครับ พื้นที่สะอาดโล่งเตียนเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามมากๆนะครับ ปลูกทุเรียนแบบผสมผสาน ปลูกทั้งต้นเดี่ยวและต้นคู่นะครับ มาพร้อมกับบ้านพักหลังใหญ่ๆ สร้างใหม่ๆ สีสันสวยงามอีกหนึ่งหลังนะครับ ออกแบบตกแต่งทั้งภายนอกและภายในได้อย่างลงตัวเลยนะครับ ใช้วัสดุอย่างดี บ้านน่าอยู่มากๆนะครับ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และหนึ่งห้องโถงนะครับ บ้านพร้อมอยู่ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ และมีเพิงหน้าบ้านอีกหนึ่งหลังไว้เก็บอุปกรณ์การเกษตร เก็บทุเรียนและจอดรถได้ด้วยนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสาร แปดไร่เศษๆนะครับ ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ราคาขายยกแปลงรวมทั้งหมดเลยนะครับ สิบสอง ล้านบาท ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนัดชม เข้าดูพื้นที่จริงได้ทุกวันเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรอง กับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียนนะครับ ก็ใช้น้ำในคลองน้ำขนาดใหญ่ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดเลยนะครับ น้ำดีมากๆ ที่ผ่านมาถึงจะหน้าร้อนขนาดไหน น้ำก็ยังไม่เคยแห้งเลยนะครับ ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายมากนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะ ความยาวขนานตามถนนประมาณ สองร้อย เมตร อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านแหล่งของกินของใช้อีกมากมายเลยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวทะเลภูเขาอีกหลายแห่ง และก็ยังอยู่ใกล้ตัวเมืองจันทบุรีอีกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสวนทุเรียนแปลงนี้ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ